สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุเฝ้าและคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอภิชัยจันทรเสน กรรมการสภากาชาดไทย นำพระภิกษุและคณะบุคคลเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง พระธรรมทัตมุนีเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง แม่ชีช้อยมณีขาว ผู้เคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สี่สามหนึ่งสองสี่ และ สี่สามหนึ่งสองห้า เขตพระโขนงกรุงเทพมหานคร พร้อมสิ่งปลูกสร้าง เพื่อพระราชทานแก่สภากาชาดไทย สาม แม่ชีวรนุชด่านกระโทก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สี่ แม่ชีสมจิตสุดามาศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ห้า แม่ชีชวนชมแออ่วมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หก นางแสนสุขหมอปานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะกรรมการร้านธรรมธรรมศาสตร์กาชาดเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่อาจารย์นักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาลนักศึกษาสาธารณสุขและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพพิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งอองโคจีเนซิสพระราชทานแก่คณาจารย์นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สี่นักศึกษาสาธารณสุขชั้นปีที่สี่และบัณฑิตศึกษาตลอดจนบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันที่สอง สำหรับวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อที่สามชีววิทยาของมะเร็งการเพิ่มจำนวนของเซลล์วัฏจักรเซลล์และวิธีการส่งสัญญาณที่ไม่สามารถควบคุมได้เพื่อใช้ในการพัฒนาการรักษามะเร็ง โดยเฉพาะกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งโดยเกิดจากการเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ถึงแม้ว่าระบบการควบคุมของเซลล์มะเร็งและเซลล์ปกติ จะเหมือนกันเกือบทุกอย่างแต่เซลล์มะเร็งก็หาวิธีใหม่ๆที่สามารถเจริญเติบโตได้ เช่นการเพิ่มขยายจำนวนการเข้าสู่ภาวะที่หยุดการแบ่งตัวและเข้าสู่ช่วงปลายของอายุขัยของเซลล์ และกระบวนการตายของเซลล์ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสมแต่หากเกิดความผิดปกติก็จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งขึ้นได้การเพิ่มจำนวนของเซลล์มีความเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของเซลล์หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ระยะเริ่มตั้งแต่การสร้าง ดี เอ็น เอ เพื่อเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมเป็นการเตรียมความพร้อมไปจนเข้าสู่กระบวนการแบ่งตัวออกเป็นสองเซลล์ โดยในแต่ละระยะการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์ซึ่งขึ้นกับโปรตีนจำเพาะหลายชนิดที่คอยควบคุมวิถีการส่งสัญญาณให้มีการทำงานได้เหมาะสมและถูกเวลาหากเกิดกลไกความผิดปกติที่จุดควบคุมเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เกิดมะเร็งขึ้นได้ นอกจากนี้ทรงอธิบายและทรงยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายถึงกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ความสำคัญของภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพหรือเรียกว่า ซีเนเซนส์ โดยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีจนในที่สุดเซลล์หยุดการแบ่งตัวลงอย่างถาวร เซลล์กลุ่มที่อยู่ในภาวะชราภาพนี้อาจมีความสำคัญที่ทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้ยานั้นไม่ประสบความสำเร็จ โดยปกติแล้วเซลล์มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมที่จะอยู่ต่อไป จะเข้าสู่กระบวนการตายที่เรียกว่าอะพอพโตซิส ซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายกำจัดเซลล์ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทั้งนี้ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ที่ทรงทุ่มเทในการสอนแก่นักศึกษาโดยทรงอธิบายเนื้อหาการสอนอย่างละเอียดเพื่อให้การเรียนเข้าใจง่ายขึ้น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
กระหม่อมถวายเงินสนับสนุนมูลนิธิ
เสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์
เจ้าหม่อมราชวงศ์พงศ์สวัสดิ์วรงานตามพระดำริของใต้ฝ่าพระบาท
รองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์
ให้ประโยชน์ต่อนักเรียนท้องถิ่นและประเทศชาติ
นำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้
สองร้อยยี่สิบสี่แห่ง และโรงเรียนที่
พลตำรวจโทณัฐสิงห์อุดมผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและนายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเฝ้ารับพระราชทานหนังสือเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์และโรงเรียนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ต่อไปนี้ นายเทิด
นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินและนายรองรักพนาปวุฒิกุลผู้ช่วยผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเฝ้าถวายเงินสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์
ควรวิควร การศึกษาของพระธาตุ
จากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกาห้านาทีพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำคณะและคณะนำนิสิตนักศึกษาจำนวนห้าคนเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษา
เราก็ต้องคอยฝึกฝนมันค่อนข้างจะลำบากสำหรับพวกเรานะคะ
ภายใต้โครงการทุนการศึกษาด้านศิลปะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยแต่ว่า
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญารุ่นที่หนึ่ง
ก็หนึ่งก็อยากจะบอกทุกคนว่าในฐานะรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการอาชีพนี้แล้วก็งานที่ on hand
ประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันนี้ที่กองงานส่วนพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนแยกวังสุโขทัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์
เรียนดีแต่ยากจน ของโรงเรียนใน
มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจำนวน สิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สิบ ทุน พร้อมอุปกรณ์กีฬาลูกฟุตบอล วอลเลย์บอล และไม้แบดมินตัน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่งอุดรธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสองสงขลาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสามฉะเชิงเทราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนบ้านเขารักอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโรงเรียนบ้านบึงโดนรัฐราชอนุสรณ์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนบ้านสะแรอ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบ้านสหกรณ์สองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองแขมอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่และโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ